ຄລິບທີ່ວ່າທາງປະເທດເພື່ອນບ້ານ ທາງປະເທດໄທພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເຮັດກໍບ້າ ກໍມີຄວາມໃຝ່ຝັນ ດຶງດູດຈິດໃຈຂອງເຮົາວ່າ ເພິ່ນກໍຄົນຄືກັນກັບເຮົາ ເຮົາກໍຄືກັນກັບເພິ່ນ ກໍເປັນຫຍັງເຮົາຈັ່ງຊິເຮັດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນເຮັດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນເຮັດໄດ້ ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດໄດ້.
สิขับรถไถน้อยแล้วเนาะคนน้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ พรรธน์พล คนรากหญ้าครับ ยูทูบเบอร์สายลุย คลิปนี้เราเจอกันอยู่ที่บ้านหนองภูเวียง เมืองปากงึม สปป.ลาวนะครับ ผมจะพาทุกคนข้ามฝั่งมาอีก ชมช่างดัดแปลงรถไถอีกหนึ่งช่างนะครับ ที่มีฝีไม้ลายมือในการดัดแปลงรถไถนาเดินตามให้เป็นรถไถนั่งขับนะฮะท่านผู้ชม ทางฝั่ง สปป.ลาวนี้อาจจะมีหลายๆ ช่างนะครับ ที่ผมยังไม่รู้และยังไม่ได้ไปถ่ายทำ แต่ที่นี่ผมมาที่นี่แล้วกับช่างบุญหลายนะฮะ จริงๆ เขา ช่างบุญหลายบอกว่าไม่อยากให้เรียกช่างเลยนะ อยากให้เรียกบ่าวบุญหลายดีกว่า แต่ผมจะเรียกบ่าวบุญหลายก็แล้วกันนะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถดัดแปลงของบ่าวบุญหลายที่นี่นะ ว่ามีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร และทำด้วยงบประมาณเท่าไหร่ อะไรอย่างไง หรือว่าท่านใดสนใจชมคลิปนี้แล้ว อยากจะให้บ่าวบุญหลายดัดแปลงรถไถนาเดินตามเป็นนั่งขับให้แบบนี้ หมายเลขโทรศัพท์ที่วางอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชม ที่บ้านหนองภูเวียง เมืองปากงึม นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวครับ แต่ก่อนที่จะไปชมกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุยด้วยครับ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า บ่าวบุญหลายนะครับ กับรถไถดัดแปลงคันนี้ฝั่ง สปป.ลาวนะฮะ เดี๋ยวทักทายกับบ่าวบุญหลาย สบายดี.
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.
สบายดี สวัสดีครับ พูดเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาฝั่งลาวด้วยฮะ ลองจะหัดลองพูดฝั่งภาษาลาวบ้างนะ <laughs> อาจจะขัดหูใครๆ บางคนได้นะ วันขออนุญาตแนะนำตัวจักหน่อยหนึ่ง ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ?
ຊື່ບຸນຫຼາຍ ບຸນຫຼາຍ ຫຼວງວົງສາ.
บุญหลาย หลวงวงศา
ແມ່ນລະ.
อยู่บ้านนี่ อยู่บ้านอีหยัง
ບ້ານໜອງພູວຽງ.
บ้านหนองภูเวียง
ເມືອງປາກງື່ມ.
เมืองปากงึม นครหลวงเวียงจันทน์ นครหลวง อ๋อ โดย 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 ในต้องผมต้องลอง ผมเริ่มจะคุ้นชินกับภาษาแบบโดย โดย โดย <laughs> เดี๋ยว ບ່າວບຸນຫຼາຍ แนวคิดนี่มาแต่ไส ว่าเฮ็ดเป็นรถไถดัดแปลงเนี่ย เริ่มต้นเลย แนวคิดมาแต่ไส
ກ່ອນອື່ນກະມີຄວາມໃຝ່ຝັນວ່າຢາກໄດ້ເນາະ ເຮົາຢາກໄດ້ ເຮົາຢາກມີ ແຕ່ວ່າອີງຕາມທຶນເຮົາລະມັນບໍ່ມີ ບໍ່ມີທີ່ໄປຊື້ລົດສຳເລັດຮູບທີ່ວ່າລາຄາເປັນ 8-9 ແສນບາດເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍມານັ່ງຄິດໄປຄິດມາ ຄິດມາຄິດໄປ ກໍຢູ່ບ່ອນເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
อ๋อ <laughs> รถแบบสำเร็จรูปนี่คันละเท่าใด คันเป็นเงินไทย
ປະມານ 800,000 ບາດ.
800,000 บาท
ປະມານ.
แล้วคันแบบนี้เด้
ເຮົາເຮັດໃຊ້ເອງກໍປະມານບໍ່ເຖິງແສນ.
บ่ถึงแสน นั่นก็คือเป็นแนวคิดเนาะ มันประหยัด ทุนเฮาก็บ่หลาย
ແມ່ນ.
แต่ว่าอยากได้
ຢາກໄດ້ ມີຄວາມໃຝ່ຝັນວ່າຢາກໄດ້ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນຊິໄປຊື້. ຈົນວ່າມານັ່ງເບິ່ງໂທລະສັບກໍເຫັນວ່າຄລິບທີ່ວ່າທາງປະເທດເພື່ອນບ້ານ ທາງປະເທດໄທພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເຮັດກໍບ້າ ກໍມີຄວາມໃຝ່ຝັນດຶງດູດຈິດໃຈຂອງເຮົາວ່າ ເພິ່ນກໍຄົນຄືກັນກັບເຮົາ ເຮົາກໍຄືກັນກັບເພິ່ນ ກໍເປັນຫຍັງເຮົາຈັ່ງຊິເຮັດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນເຮັດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນເຮັດໄດ້ ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດໄດ້.
โดย โดย
ມີຄວາມດຶງດູດ
ก็เลย
ຕັດສິນໃຈ
ตัดสินใจ
ຕັດສິນໃຈເຮັດ
เฮ็ดเลย
ເຮັດເລີຍ.
ตัดสินใจโดนบ่
ກະ ໂອ້ ດົນ ດົນພໍສົມຄວນ.
เอ๊ะ เดี๋ยวถามอย่างหนึ่งก็คือว่าฝั่งไทยเนี่ยถามมาหลายช่างแล้วล่ะ ว่าผู้ที่สิริเริ่มเฮ็ดรถไถดัดแปลงเนี่ย มันสิต้องมีอุปสรรค มันต้องมีอุปสรรคอย่างหนึ่ง
ຄືຄອບຄົວ.
แม่นแล้ว <laughs> คือเมียนั่นเอง
ແມ່ນ.
เฮ็ดตอนแรกนี่เมียสนับสนุนบ่
ໂອ້ ຈົ່ມໃຫ້ຈົນວ່າຫູນີ້ຈັບບໍ່ໄດ້ພຸ້ນແຫຼະ ຮ້ອນ.
ພຸ້ນแหละ <laughs> คือกันกับฝั่งไทยเลย <laughs> เอา โอเคครับ แต่นั่นเขายังบ่ฮู้เหตุผล คันอีกจักหน่อยเขาฮู้เหตุผลแล้ว แล้วเขาสิเข้าใจแล้วก็สิสบายในอนาคตนะ <laughs> เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่รถของบ่าวบุญหลายจะได้มีโอกาสมาออกในช่องของพรรธน์พล คนรากหญ้า เอา บ่าวบุญหลายลองอธิบายให้ผมฟังเบิ่งว่ารถคันนี้มันเป็นโครงหยัง เป็นโครงเป็นรถเฮาเลยแม่นบ่
ແມ່ນແຫຼະ.
เฮาบ่ได้ซื้อมา หรือว่ามันเป็นโครงของเฮาเลย เฮาเอามาดัดแปลง
ກະໂຄງ ທີແລກກະໂຄງຂອງເຮົາ ໂຄງຂອງເຮົາ.
ไอ้คันนี้เป็นคันที่เท่าใด
ສອງ.
คันที่ 2 โอ้
ແມ່ນແຫຼະ.
เป็นคันที่ 2 แล้ว โอ้ คันแรกบ่าวพรรธน์พลบ่ฮู้เนาะ <laughs> บ่ฮู้ แสดงว่าไอ้โครงที่สองนี่ ไอ้ตัวเครื่องนี่ ตัวนี้บ่น่าจะเป็นของเฮา หรือว่า
บ่แม่น
ก็คือตัวของเฮาต้นฉบับไปแล้ว
ต้นฉบับ
ไปตั้งแต่คันที่หนึ่งแล้ว ที่เฮาเฮ็ดไว้แล้ว บัดนี้
แม่น
เฮ็ดไว้แล้ว มีผู้มาเห็นบัดนี้ อยากได้
อยากได้
ก็เลยเสนอราคามา เป็นที่ถืกอกถืกใจ
ก็แบ่งปันกันใช้
แบ่งปันกันใช้ เออ นะ เออ เข้าท่า เข้าท่า คันแล้วนี่ คันแรกเป็นจังซี่บ่ รูปร่างเป็นจังซี่บ่
ก็คล้ายๆ กัน
คล้ายๆ กัน
คล้ายๆ กัน
เป็นคันที่สอง คันแรกกับคันที่สองนี่สิบ่เหมือนกัน แล้วคันที่สามก็จะบ่เหมือนกับคันที่หนึ่งที่สอง เพราะว่ามันสิพัฒนาไปเรื่อย
แม่น
แม่นบ่
อิงตาม
แต่ว่า
อิงตามพัสดุเฮาได้มา ไอเดียเฮาคิดไปนำ
แม่นๆ
แปลกใหม่ ความแปลกใหม่
แต่เชื่อว่าคันต่อๆ ไป รูปร่างลักษณะหน้าตา หรือว่าทรวดทรงสิดีไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพราะว่าเฮาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แม่นบ่
แม่น
โครงนี่เป็นโครงอีหยังครับ
โครงบิ๊กจิ๋ว
โครงบิ๊กจิ๋ว 88
88
ทางฝั่งนี่เขามักใช้โครงบิ๊กจิ๋ว 88 เนาะ
ก็
หรือว่าจั่งใด
ประมาณ 70-80%
70-80% แสดงว่าเขานิยมใช้เนาะ
ในโซนนี้
ในโซนนี้เลยนะ
เขตอื่นอาจสินิยมแนวอื่นก็บ่ฮู้
จักรนี่เด้ จักรเป็นจักรของอีหยังเนี่ย คูโบต้าบ่
คูโบต้า แต่ว่าอาจจะเป็นของจีน ของ
อ๋อ
มาเลเนี่ย เป็นของมาเล
เป็นจักรนอก จักรนอก จักรนอกจากไทยนะ <laughs> บ่แม่นนอกจากไทยนะ เออ เป็นก็เว้าง่ายๆ ก็คือเป็นจักรเลียนแบบ หรือว่าเครื่องเลียนแบบนะ ที่นี่เขาจะเรียกเครื่องนี่จักรนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้หายากบ่เนี่ย พวกพวงมาลัยจังซี่ไหม
ก็ยากพอสมควรอยู่
ดูกระปุกพวงมาลัยครับทุกคน อันนี้เป็นกระปุกของรถอีหยังครับ
บ่ฮู้คือกัน
แต่เป็นของรถเก๋งแม่นบ่
อาจจะแม่น
น่าจะเป็นของรถเก๋ง
เออ จะเป็นของรถเก๋ง
เอา อันนี้ยังบ่ได้ใส่ไฮดรอลิกแม่นบ่
ยัง ยัง ยัง
แต่มีกระบอกแล้วเนาะ
ติดตั้งแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้อัดสาย
ติดตั้งกระบอกแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้อัดสาย คานนี่เป็นคานสำเร็จหรือว่าคานเฮ็ดเอง
ประดิษฐ์เอง
ประดิษฐ์เองเลยบ่
ประดิษฐ์เอง
โอ้ ใส่เหล็ก 3 นิ้ว ใส่เหล็ก 3 นิ้วเนาะ เหล็กกอง 3 นิ้ว
แม่นแหละ
อ๋อ เหล็กกอง 3 นิ้ว เอามาเชื่อม เอาแล้วเวลาตั้งสูตรนี่ ตั้งจะได้สูตรใด ใส่สูตรใดตั้ง
ก็
ได้เฮ็ดคือสูตรแบบช่างไก่เฮ็ดบ่ ที่ว่าผมเคยรีวิววิธีการเฮ็ดสูตร การตั้งศูนย์ล้อ โดยที่เฮาเอาเป็นเหล็กราง หรือว่าคันบ่มีเหล็กราง เฮาก็เอาแป๊บสองอันเชื่อมหากัน แล้วก็เอาล้อ แต่ต้องถอดล้อออกเด้
แม่นแม่นแม่น
คันบ่ถอดล้อยางออก มันสิบ่ตรงกัน
แม่นแหละ
เพราะว่าล้อยางมันมีความสูงต่ำบ่คือกัน ลมบ่คือกัน แต่ว่าคันนี้รู้สึกว่าสิเป็นศูนย์รวมของยางของสามประเทศแม่นบ่
แม่นแหละ
ยางนี่เป็นยางของไทยครับ นี่ ยางของไทยฮะ ซ้ายมือเป็นยางของประเทศหยัง
อาจจะເປັນເກົາຫຼີ
เกาหลี ทางขวาเลย เวียด
ຫວຽດນາມ.
เวียดนาม <laughs> ศูนย์รวมของยางเลยครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไร ที่นี่หายากนะฮะทุกคน
หายาก
ที่นี่หายากนะ หายาก แล้วไอ้อันนี้บังโคลนนี่ ไอ้โค้งได้สัดส่วนสวยมากเลย แล้วกะข้างท้ายนี่ออกโด่งๆ หน่อยนึง กำลังดีเลย อันนี้เฮ็ดสูงไว้เพื่ออีหยังครับ
ເພື່ອ
อนาคต
ອະນາຄົດຢາກໃສ່ຢາງ 800 900.
อ๋อ อยากได้ 900 ยาง 1000 ยางเบอร์ L นะบ่
ແມ່ນແຫຼະ.
เฮาจะได้บ่ต้องเปลี่ยนล้อ เวลาเฮาลงนาลงตม
ແມ່ນ.
มาดูระบบฮะ ระบบการบังคับ เอา นี่มันถอดได้ตัวนี้
ໃຫ້ໂຕໄດ້ ໃຫ້ໂຕໄດ້.
ພຸ້ນน่ะ
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ.
มันถอดแบบสมมุติว่าขันน็อตออก
ທຸກຢ່າງ ທຸກຢ່າງຖອດໄດ້ໝົດ.
ดึงออกมาเลยเนาะ
ໄດ້ເບິດ.
อีนี่คันเร่งมันบ่
ຄັນເລັ່ງ ຕົວນີ້ເປັນຄັນເລັ່ງ.
อ๋อ คันนี้คันเร่ง อันนี้ ตัวนี้
ລ້ຽວຂວາ ຊ່ວຍລ້ຽວ.
อ๋อ ช่วยเลี้ยวขวา อ๋อ เดี๋ยวผมลองกดฮะ กดดูตรงนั้น น่ะ เห็นไหม นี่ มีการใช้อย่างนี้ด้วยครับ คนหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ช่วยเลี้ยวซ้าย ช่วยเลี้ยวซ้าย อันนั้นเป็นตัว
คลัตช์
ตัวคลัตช์ แล้วก็ตัวลูกเตะนะครับ
ลูกเตะ
ลูกเตะ คลัตช์เบรกอยู่ในตัวเดียวกันนะครับทุกคน แบบง่ายๆ เลยนะครับ นี่ก็เป็นเบาะ ที่นี่ผมบอกนะครับว่าวัสดุอุปกรณ์หายาก แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูง อย่างสมมติเหล็กอย่างเงี้ยนะทุกคน เส้นหนึ่งตกเส้นเท่าไหร่ อยู่ฝั่งนี้
ກະປະມານ 200,000 ກວ່າ.
เหล็กเส้นละ 200,000 กว่านะครับทุกคน
แสนกว่า ประมาณ
200,000 กีบนะครับ ไม่ใช่ 200,000 บาทไทยนะ อย่าตกใจนะครับ
600-700 บาท
ถ้าเป็นฝั่งไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆ เนาะ หรือเท่าไหร่ ประมาณ อันคันว่าเป็นเงินบาทเลย
ประมาณ 600-700 บาท
ต่อเส้นหนึ่งอะ
ແມ່ນ.
โอ้โห นะ เหล็กเส้นนี่นะบ่
ແມ່ນແຫຼະ.
600-700 โอ้โห ครับทุกคน เนี่ยเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากหนาน่าจะประมาณ 2 มิลอะ เส้นละ 700 อะที่นี่อะ แต่ถ้าฝั่ง
พวกนี้เหล็กอย่างพวกนี้ โลละ 18,000.
โลละ 18,000 ก็คือโลละ 18,000
18,000.
โลละ 18,000 กีบนะ
ແມ່ນ.
มันตกกิโล ถ้าเป็นคิดเงินบาทก็
เกือบ 40 บาท
โอ้โห ครับท่านผู้ชม
กิโลหนึ่ง
เหล็กนะฮะ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยบ้านเราอะ เหล็กเนี่ย กิโลที่นี่นะครับ กิโลละเกือบ 40 บาท แต่บ้านเราอะ เมืองไทยอะ 25 ก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับ กิโลละ 25 นะครับ บ้านเรา แต่ที่เนี่ยโลละเกือบ 40 บาท เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าวัสดุอุปกรณ์แต่ละชิ้นน่ะ แต่ละชิ้นน่ะ มันจะมีราคาค่อนข้างจะสูงนะฮะ เหล็ก แล้วก็หายากด้วย
ອັນນີ້ເຫຼັກແຜ່ນທີ່ວ່າມາເຮັດ
แผ่นเต็มเลยปะ
ແມ່ນແຫຼະ ແຜ່ນເຕັມ.
นี่ 2 มิล แผ่นละเท่าไหร่ที่นี่
ລ້ານກວ່າ.
โอ้โห
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท ก็ใกล้ๆ เคียงกัน ฝั่งไทยนี่น่าจะอยู่ประมาณ 1,800 นะ ความหนามันอยู่ที่ความหนาความบาง
ແມ່ນໆ
มันอยู่ที่ประมาณ 1,800 แต่
ແຕ່ວ່າເຮົາເລືອກໃຊ້ຄ່ອນຂ້າງມາດຕະຖານ.
อ๋อ เนี่ยฮะทุกคนเห็นไหม บอกว่าราคาสินค้าของทางฝั่ง สปป. ลาวเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะ เนี่ย อันนี้แผ่นนี้ครับ อันนี้อันเดียว
คนละอย่าง คนละอย่าง
อันนี้บางกว่า
อันนี้บางกว่า เพราะว่าอันนี้เฮาซื้อมาเฮ็ดที่สับมัน
อ๋อ แต่เลยมันเหลือก็เลยเอามาปิดท้าย
แม่น
เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมฮะ ความสามารถ แนวคิด ความสามารถอยากจะทำนะฮะ เห็นฝั่งไทยเราทำ อยากจะทำบ้าง ก็ทำได้จริงๆนะ แล้วก็มีอีกหลายๆช่างเลยนะครับ ที่มีความสามารถ อันนี้ระบบนี่คล้ายๆกับระบบของรถไถใหญ่เนาะ
แม่นแหละ แตกต่างจากคันที่แล้ว เพราะว่าอันนี้เฮาแบบว่าปรับตรงนี้เลย ปรับให้ตัว
คันปรับตรงนี้ปุ๊บ คันนั้นก็ต้องปรับหากันได้
แม่นๆๆ ดึงซ้ายดึงขวา
อันนี้เอาไว้สำหรับลากจูง
ลากจูง
นี่ครับทุกคนครับ เห็นไหม คิดได้ทำได้ ทำได้เลยนะครับทุกคน อย่าไปคิดว่าจะทำแล้วไม่สำเร็จ ถ้าทำไม่สำเร็จมีที่ปรึกษา ถ้าใครคิดที่จะทำรถไถดัดแปลงนะฮะ ทำไปเลย ถ้าทำไม่สำเร็จ หรือมีข้อสงสัยโทรมาสอบถามผมได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ ผมยินดีที่จะให้คำอธิบายให้คำปรึกษาได้ทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยหรืออยู่ฝั่งทางประเทศลาวนะครับ เพราะว่าผมเดินสายถ่ายวิดีโอทั่วประเทศ และรวมไปถึงข้ามไปถึงฝั่ง สปป. ลาว ด้วยความที่อยากจะให้เป็นทางเลือกให้กับ FC หลายๆท่าน ให้เป็นทางเลือกกับเกษตรกรที่มีรายได้น้อย อยากจะทำจริง และถ้าทำไม่เป็น ผมจะพยายามหาช่างที่คิดว่าราคาที่พอที่จะจับต้องได้เหมือนกับที่นี่ฮะ บ่าวบุญหลาย คันสมมุติว่าคลิปนี้ออกไปแล้ว มี FC อยู่ทางฝั่งลาวเนี่ย ลาวอยากได้หลายเลยแหละ แต่ว่าลาวโทรหาข้อย อยากจะได้ แต่ว่าข้อยบ่มีความสามารถที่สิเอามาส่งข้ามมาได้ เพราะว่ามันมีส่งระหว่างประเทศผมบ่ฮู้จัก
แม่น
ผมก็เลยบอกว่าอย่า ทางฝั่งลาวเนี่ยก็มีช่าง ผมเลยข้ามเลยมาโตของผมเอง เพื่อที่จะมารีวิวช่างทางฝั่งลาวให้เป็นตัวเลือกให้กับทางเกษตรกรฝั่งลาวได้มาซื้อของคนบ้านเมืองเดียวกัน มันจะได้การเดินทาง หรือว่าการขนส่งมันจะได้สะดวกสบาย หมายเลขโทรศัพท์ของบ่าวหลายหมายเลขหยัง บอกเลย เดี๋ยวผมจะวางไว้หน้าจอ
เบอร์ตั้งโต๊ะ 030 557 5695
แล้วอีกหนึ่งเบอร์
เบอร์ WhatsApp
WhatsApp
97508506
นี่ครับทุกคนจำไว้แล้ว ผมจะเขียนหมายเลขโทรศัพท์ตั้งโต๊ะและ WhatsApp ทั้งสองเบอร์ของบ่าวบุญหลายไว้ที่ด้านล่างคลิปตลอด ถ้า FC ท่านใดที่อยู่ทาง เด็กน้อยนั่งเลย ครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับกับคลิปนี้ที่พรรธน์พล คนรากหญ้าได้มารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน อย่าลืมนะครับ ทาง FC ทาง สปป. ลาว ถ้าอยากได้รถไถดัดแปลงแบบนี้นะครับ ติดต่อที่บ่าวบุญหลายได้เลยตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ทางด้านล่างนะครับ หรือจะมาชมรถมาชมได้ที่บ้านหนองภูเวียง เมืองปากงึม นครหลวงเวียงจันทน์นะ แล้วก็คันสิเข้ามาก็คืออยู่ถนนหมายเลข 13
13 ใต้
13 ใต้
กิโลเมตรที่ 50
กิโลเมตรที่ 50 แล้วก็คันเฮามาจากนครหลวง เฮามาเลยไอ้บ้านอีหยังเกาะ
นาซอน
เลยบ้านนาซอนมาประมาณสัก 2-3 กิโล เลี้ยวขวา
ขึ้นโนนมา เหลียวเห็นป้าย เลี้ยวขวาเข้ามา
เหลียวเห็นป้ายครับ ป้ายเขาจะเขียนว่าจังได
บ้านหนองภูเวียง
บ้านหนองภูเวียง เลี้ยวเข้ามาอีกประมาณ 4 กิโลกว่าๆ
4 กิโลกว่า
4 กิโลกว่าๆ ครับ บ้านของบ่าวบุญหลายครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดอีหยังเกาะ
ศรีชมชื่น
วัดศรีชมชื่นเนาะ หมู่บ้านนี้มีสองวัด
แม่นละ วัดที่สอง
นี่วัดที่สอง อยู่ตรงข้าม อยู่ตรงข้ามเลย อยู่ตรงข้ามปากกับ นู่นปากประตูฮะ ปากประตูวัดนะครับ ปากประตูวัดก็อยู่ตรงข้ามกันเลยครับ กับของบ่าวบุญหลาย โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยครับ ฝากไว้ด้วยกับฝีไม้ลายมือของช่างบ่าวบุญหลายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ขอฝาก ถ้าพี่น้อง FC ของพรรธน์พลเนาะ ถ้าสนใจ ในโซนภาคเหนือทั้งทีมงานของเฮาก็คืออยู่ทั้งช่างแสงทั้งไชยะเนาะ
แม่น แม่น แม่น
อยู่โซนภาคเหนือก็ใช้บริการของทางช่างแสงได้ ถ้าโซนภาคกลางหรือว่าแถวบริคำไซขึ้นมาจังซี่ก็อยู่ไกลทั้งทีมงานของเฮาคือช่างทราย คือ
ช่างทรายอยู่ที่
นครหลวง
นครหลวงเลย อยู่ใจกลางนครหลวงเลย
ถ้า FC ทางภาคใต้ก็คือช่าง
ช่างโตย ช่างโตยที่บ้านจำปาสักนะครับทุกคน ที่เมืองจำปาสัก ทั้งสามช่างนะครับ หลายช่างเลยนะครับที่ผมเคยไปรีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโซนภาคเหนือ ก็ที่อย่างที่ อย่างว่า อย่างที่
ช่างแสง
ช่างแสงที่บ้านน้ำปุย เมืองเพียง ไชยบุรีนะครับ ล่องลงมาภาคกลางนิดนึงก็ที่นครหลวงเวียงจันทน์ของช่างชายบ้านจอมเพชรนะครับ แล้วก็มาอีกประมาณสัก 40-50 กิโลเมตร ก็ที่บ้านหนองคูเวียงของบ่าวบุญหลาย ถือว่าล่องไปทางใต้อีกก็ที่บ้านของช่างโตยที่จำปาสักครับ ทั้งสาม หรืออาจจะหลาย ๆ ที่ถ้าผมได้ไปถ่ายไปรีวิวให้ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ พี่น้องทางฝั่ง สปป. ลาว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุยด้วย สำหรับคลิปนี้พรรธน์พล คนรากหญ้าและบ่าวบุญหลายต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวบุญหลาย โอเค